ว่า
นะ
ผมเปิดฟอร์เลยครับ
อ่า
อีกนานแค่ไหนสมเด็จพระสันตะปาปาจะได้เป็นนักบุญ ใครจะตอบเนี่ย
ให้ใครจะตอบยังไง ต้องหันมาที่พระไกดันแล้ว
ครับ
ขั้นตอนมันเป็นยังไง
เมื่อพูดถึงว่าพระศาสนาจักรจะตั้ง จะรับรองและตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ในฐานะที่เป็นนักบุญนั้น พระศาสนาจักรก็มีกรอบ มีวิธีการโดยเฉพาะเพราะเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง และบัดนี้ในวันที่1พฤษภาคมพระศาสนาจักรก็จะประกาศเป็นทางการว่าสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่
อืม
2จะเป็นบุญญาราศีองค์หนึ่งในพระศาสนาจักรของเราในยุคปัจจุบัน
อืม
หลังจากที่ได้ประกาศนี้แล้ว ขบวนการที่ จะดำเนินต่อไปก็คือ อยากจะเห็นท่านบุญญาราศี โดย คำเสนอวิงวอน ที่ท่านมี หรือ ประวัติของท่าน ได้ช่วยให้ผู้คนได้ปฏิบัติตาม เยี่ยงศรัทธาเยี่ยงท่าน พระเป็นเจ้าจะได้ทรงโปรดประทาน สิ่งที่เป็นที่ประจักษ์นะ ที่เราเรียกว่าอัศจรรย์ โดยอาศัยคำเสนอวิงวอนของท่าน หรือในวิธีอื่น เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นจะระยะเวลายาวนานเท่าไหร่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเผื่อมีเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นก็คณะกรรมการ ก็จะได้นำเสนอต่อกระทรวงว่าด้วยการตั้งนักบุญ และเราก็มุ่งหวังเชื่อมั่นว่า องค์สมเด็จพระสันตะปาปาบุญญาราศีที่เคารพรักของพวกเรานี้ น่าจะได้รับการไตร่ตรองน่าจะได้รับการพิจารณา เป็นนักบุญสักวันหนึ่งโดยเร็ว
ครับ